วันนี้ค่ะ The Magic ค่ะ เรามาอ่านหนังสือกันต่อนะคะ พี่วาจะสรุปให้นะคะ เรามาถึงบทที่สามค่ะ คุณรอนดาเบิร์นตั้งชื่อว่านำความมหัศจรรย์มาสู่ชีวิตคุณค่ะ เพื่อนๆต้องการความมหัศจรรย์ไหมคะ ถ้าต้องการก็ตามพี่วามาเลยนะคะ วันนี้ค่ะ จะบอกว่าเมื่อเราเชื่อว่าความมหัศจรรย์มีอยู่จริง เราได้รู้แล้วว่าความลับอันยิ่งใหญ่ได้รับการเปิดเผยแล้วมันคืออะไรคะจำได้ไหมคะ มันคือความสำนึกรู้คุณค่ะ และวันนี้ค่ะ มาต่อด้วยการนำความมหัศจรรย์มาสู่ชีวิตคุณค่ะ ฟังแค่ฟังชื่อนะคะ ก็ สุดที่จะตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะ ว่ามันคืออะไรกันเพื่อนๆติดตามให้จบนะคะ อย่าลืมนะคะ นำความมหัศจรรย์มาสู่ชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร ความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณจะเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดของคุณค่ะ จะเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดของคุณค่ะ นะคะ คุณรอนดาเบิร์นเขาก็มีหัวข้อตามมานะคะ ที่น่าสนใจคือชีวิตคุณมหัศจรรย์หรือเปล่านะคะ เขาตั้งคำถามเลยนะคะ เป็นข้อเท็จจริงที่แสนธรรมดา ในเมื่อคุณไม่สำนึกรู้คุณ คุณจะได้รับกลับคืนมากขึ้นได้อย่างไรกันคุณได้หยุดยั้งความมหัศจรรย์ที่ควรเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในชีวิต เมื่อคุณไม่สำนึกรู้คุณ คุณก็หยุดยั้งสุขภาพที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ความรื่นรมที่มากขึ้น เงินทองอันอุดมสมบูรณ์ขึ้น และความก้าวหน้าในการงาน ในอาชีพหรือธุรกิจ ฟังให้ดีๆนะคะ ตอนนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้รับคุณก็ต้องให้ เพื่อที่จะได้รับคุณก็ต้องให้ค่ะ นี่คือกฎค่ะ คุณรอนดาเบิร์นบอกนี่คือกฎนะคะ คุณจะได้รับคุณต้องให้ก่อน การสำนึกรู้คุณ คือการให้การขอบคุณ การที่เราสำนึกรู้คุณ นั่นคือเราให้นะคะ เราให้การขอบคุณ อันนี้เป็นกฎเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราให้การขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่ให้คุณก็ตัดตนเองออกจากความมหัศจรรย์ และจากการได้รับทุกอย่างที่คุณต้องการในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นต้องให้นะคะ ให้การขอบคุณ เราเรียกสิ่งนี้ว่าการสำนึกรู้คุณค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาตามนะคะ ตามต่อมีคำคมว่าจงจำไว้ว่าใครที่ไม่สำนึกรู้คุณไม่ว่าเขาหรือเธอมีอะไรก็จะถูกดึงออกไปทั้งนั้นค่ะ ระวังนะคะ นำความมหัศจรรย์มาสู่ชีวิตค่ะเพื่อนๆทราบแล้วนะคะว่าการสำนึกรู้คุณคือการให้การขอบคุณค่ะ การให้คำขอบคุณนะคะการให้คำขอบคุณเลยค่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเพื่อที่จะได้รับ คุณต้องให้ก่อน นะคะคุณต้องให้ก่อนนะคะให้อย่างง่ายๆเลยคือให้การขอบคุณหรือให้คำขอบคุณค่ะแล้วคุณจะได้รับแน่นอนนะคะคุณรอนดาเบิร์นนำสูตรแห่งความมหัศจรรย์มาให้ค่ะ ขอยกคำกล่าวของ นักการศึกษาและรัฐบุรุษชื่อคุณอิบนุ คอลดูอัลมุกอดดิมาฮุ ขออนุญาตนะคะถ้าอ่านชื่อท่านไม่ถูกต้อง ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหก ค่ะ ฟังดีๆนะคะท่านกล่าวไว้ว่า ความรู้คือทรัพย์ ความรู้คือทรัพย์ แต่การปฏิบัติคือ กุญแจไปสู่ทรัพย์นั้น แต่การปฏิบัติคือกุญแจไปสู่ทรัพย์นั้นค่ะ เราอยากได้ทรัพย์ใช่ไหมคะอยากได้ความรู้ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญคือการปฏิบัติค่ะถ้าไม่มีการปฏิบัติเราจะไม่ได้รับความรู้หรือทรัพย์นั้นแน่นอนการปฏิบัติจึงเป็นกุญแจไปสู่ทรัพย์นั้นค่ะขอขอบคุณมากนะคะสำหรับคำกล่าวที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เพื่อได้พบความมหัศจรรย์ในชีวิต ขอบคุณต้องเป็นคำสองคำที่คุณจะพูดอย่างตั้งใจ คำว่าขอบแล้วก็คุณนะคะขอบคุณเป็นคำสองคำที่คุณต้องพูดอย่างตั้งใจค่ะ และรู้สึกให้ได้มากกว่าคำอื่นใด ต้องมีความรู้สึกด้วยนะคะไม่ใช่กล่าวขอบคุณขอบคุณขอบคุณเฉยๆไม่ได้มันต้องมาจากใจจากความรู้สึกนะคะ สองคำนี้ต้องกลายเป็นเอกลักษณ์ของคุณ พูดให้เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะติดปากติดใจนะคะ ขอบคุณคือสะพานที่คุณจะข้ามจากจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ไปสู่ชีวิตในฝัน โปรดฟังอีกครั้งค่ะ ขอบคุณนะคะขอบแล้วก็คุณขอบคุณคือสะพาน สะพานที่คุณจะข้าม จากจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ ไปสู่ชีวิตในฝันค่ะ ขอบคุณคือสะพานนะคะคือสะพานที่จะพาคุณจากจุดตอนนี้ไปสู่ชีวิตในฝันค่ะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ตื่นเต้นแล้วค่ะที่จะได้ทราบสูตรแห่งความมหัศจรรย์ของคุณรอนดาเบิร์นนะคะมีอยู่สามข้อค่ะเพื่อนๆข้อแรกคือคิดและกล่าวคำมหัศจรรย์อย่างตั้งใจว่าขอบคุณ คิดและกล่าวคำมหัศจรรย์อย่างตั้งใจนะคะว่าขอบคุณข้อสองค่ะยิ่งคิดและกล่าวคำมหัศจรรย์อย่างตั้งใจว่าขอบคุณมากขึ้นเท่าใด คุณจะยิ่งรู้สึกสำนึกรู้คุณมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ข้อสามค่ะยิ่งคิดและกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณมากขึ้นเท่าใด คุณจะยิ่งมีความสมบูรณ์พูนสุขมากขึ้นเท่านั้นค่ะเพื่อนๆคะ การสำนึกรู้คุณคือความรู้สึกนะคะต้องพูดด้วยความรู้สึกเลยค่ะ จุดมุ่งหมายในการปฏิบัติการสำนึกรู้คุณคือ รู้สึกสำนึกรู้คุณอย่างตั้งใจให้มากเท่าที่จะทำได้เพราะ แรงความรู้สึกของคุณนั่นเองที่เร่งกระบวนการมหัศจรรย์ในชีวิตคุณค่ะ หากคุณเพิ่มความรู้สึกสำนึกรู้คุณผลลัพธ์ในชีวิตจะขยายให้เท่ากับความรู้สึกของคุณเลยค่ะเพราะนั้นความรู้สึกสำคัญนะคะไม่ใช่กล่าวว่าขอบคุณอย่างเดียวต้องใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วยอย่างตั้งใจนะคะ ยิ่งความรู้สึกจริงแท้มากเท่าใดยิ่งสำนึกรู้คุณจริงใจมากเท่าใดชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปเร็วเท่านั้นค่ะ เมื่อพบแล้วว่านี่เป็นการฝึกฝนที่เล็กน้อยเพียงใดการนำการสำนึกรู้คุณเข้าไปรวมอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณนั้นง่ายเพียงใดและเมื่อได้เห็นผลลัพธ์อันมหัศจรรย์ที่เกิดกับตัวคุณแล้ว คุณจะไม่มีวันอยากกลับไปสู่ชีวิตที่เคยเป็นใหม่เลยค่ะ หากปฏิบัติการสำนึกรู้คุณน้อยชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนน้อย หากปฏิบัติมากในทุกๆวันชีวิตก็จะเปลี่ยนอย่างรวดเร็วและด้วยวิธีการที่คุณแทบนึกไม่ถึงค่ะ เรามาทวนกันนะคะ การสำนึกรู้คุณเป็นความรู้สึกค่ะ เป็นความรู้สึกนะคะไม่ใช่ความคิดค่ะ เราต้องกล่าวอย่างรู้สึกจริงๆยิ่งเรารู้สึกมากขึ้นเท่าไหร่นะคะผลของความมหัศจรรย์จะมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้เราคิด นะคะ และกล่าวคำมหัศจรรย์อย่างตั้งใจค่ะ คิดและกล่าวคำมหัศจรรย์อย่างตั้งใจใส่ความรู้สึกจริงๆนะคะยิ่งจริงแท้เท่าไหร่ยิ่งดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้พี่วานำความมหัศจรรย์มาสู่ชีวิตเพื่อนๆแล้วค่ะขอบคุณคุณรอนดาเบิร์นค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วไปฝึก